สำหรับใครที่กำลังมองหา coin ในเกม FIFA 15 และ FIFA 16 พร้อมกับ ID FIFA Online 3 ในเซิร์ฟเกาหลีนะครับผม ติดต่อได้ที่เพจ FIFA Ultimate Spoonie Thailand ได้เลย สะดวกรวดเร็วทันใจ แว้งกว่ายานอพอลโล ลิงก์อยู่ข้างล่างเลยครับ
อีกแล้ว <laughs> มาอีกแล้วครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง GODGI FIFATV เช่นเคยนะผมโพสต์กับผมก๊อตเองครับผมวันนี้ก็มาแลก shell รับไอเทมฟรีนะผมก็เป็นไอเทมที่ดีหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> นะผมก็ไปดูกันในคลิปโอเคก็ถ้าเกิดว่าใครเติมผ่าน IP Counter นะผมก็จะได้ไอเทมแถม2ชิ้นก็คือเงิน 1M กับท็อป200 ปีเวิร์ครับนะผมบวก2บวก5นะครับถ้าเกิดใครเติมผ่าน IP Counter นะ50 บาทก็จะได้ของแถมเป็น2อย่างนี้แต่ถ้าเกิดว่าใครเติมแบบปกติก็จะได้ ไอเทม2อย่างนี้นะผมก็เป็น ท็อป200ปี UCL 2010 นะผมบวก2บวก5แล้วก็ท็อป200ปียูโร 2008บวก2บวก5เหมือนกันแล้วก็การ์ดโอน EXP 80% นะผมสำหรับใครที่เติม50 บาทโอเคผมก็มาเปิดการ์ดท็อป200ปี WC บวก2บวก5ก่อนเลยดีกว่า โดโดดีโดดีโดดีโดโดดีโดดีโดดี เพลง ก็ไม่แปลกนะครับผม ก็ไม่แปลกนะครับผมก็เริ่มเซ็งนิดๆแล้วเริ่มอาการเซ็งเริ่มมานิดๆแล้วผม 20% แล้วตอนนี้อาการเซ็งนะครับโอเคมาต่อที่ ปี UCL 200 เอ้ยทับ200บ้างดีกว่าปียูโร2010บวก2ถึงบวก5ไอ้สัตว์ โอ้ยคิงข่าวสตอม บวก370,000ไอ้เย็ดแค่ ลมเสียแล้วนะเฮ้ย รับนี่โอเคครับโอเคครับผมมาเริ่มที่ท็อป200ปีโร28บ้างดีกว่าครับ บวก2บวก5ขอมีแสงก็พอแล้วตอนเนี้ยกูได้2ตัวไม่ถึง300,000ได้2ตัวไม่ถึง300,000เลย แสงแสงแสงมา แสงแสง อี <laughs> บางทีก็ตลกตัวเองเหมือนกันนะผมเป็นคนที่สะใจได้ไม่ค่อยสะใจสักเท่าไหร่ เป็นคนที่โกรธแล้วตลกไงไม่รู้อะตลกตัวเองนะผม ก็ช่างแม่งครับ เจ๊งยับเยินนะครับได้เอาบางขายถั่วที่ไหนก็ไม่รู้ครับบวก3ด้วยครับก็โอเคครับเนยแคทเหลือก็ ซื้อแพ็คอะไรดีวะ ซื้อไอดีครับผมก็แป๊บนึงนะครับเลือกกลับ ก็ นี่ก็นะครับน่าสนใจดี ซื้อแต่แม่งแดงๆเนี่ยครับสีแดงเป็นสีที่โปรดปราน <laughs> โอเคผมก็มาเริ่มเลยดีกว่าตอนเล่นอาจจะออกใครอาจจะรู้ <laughs> ใครเราจะรู้ มา เราจะรู้หรือเปล่าไม่รู้ครับรู้แล้วโอ้ย เย็ด โอ้ยเอาอีกแล้ว ตอกย้ำกันซะเหลือเกินนะ GM โอเคครับก็เจ๊งยับเยินนะครับก็ นะ ก็ คลิปนี้ก็จบเลยเท่านี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ ก็ สวัสดี ครับ ไปเตะหมากันไอสัตว์